สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆของวิมลฟาร์มเป็ดไข่เหมือนเดิมจ้า จ้า ไข่หลายคือเก่าเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า สนใจไข่เป็ดราคาปลีกส่งกะทักกะโทรเข้ามาได้เด้อจ้า 0994985183 นะคะ นี่จ้ะ ไข่หลายคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่นไข่ทางนอกก็หลายเนาะจ้ะ ออกไปเล่นแล้ว นี่จ้า ทุกเช้าของคนเลี้ยงเป็ดก็จะประมาณนี้นะคะ จ้ะ บางโตเพิ่นก็ยังอยากไข่อยู่เนาะจ้ะ บางโตก็อยากไข่อยู่ หลากหลายปัญหามากเลยนะคะ ปีนี้ของวิมลฟาร์ม ปีหน้าเราจะทำใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะคะ นี่จ้ะ พู้นจ้ะ น้องเป็ดออกไปเล่น จ้ะ ไข่หลายคือเก่าเนาะจ้ะ จ้ะ เบิ่งมุมนี้ ทางนั้นเราก็บ่ทันได้ไปกวนเพิ่นเนาะจ้ะ ให้เพิ่นไข่ก่อน เพิ่นยังไข่อยู่ทางนั้นก็ได้ จ้า สดชื่นเนาะค่ะ นี่จ้ะ เห็นไข่ยามมื้อเช้าก็สดชื่น
ไข่แล้วบ่
สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวมื้อรุ่นจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้า